อ่าครับมาถามหนึ่งในประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณหาดเฉวงเช้านี้มีไฟหรือยังครับพี่
มีแต่ตีสี่ตีสี่ครึ่งค่ะ
ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมก็จนถึงตอนนี้เกือบเกือบจะแปดโมงเช้าเนี่ยก็มีมาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับลองเปิดเช็คหมดทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างแล้วเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เออดีใจไหมครับ
แต่ ก็ดีใจค่ะ ก็ภูมิใจดีใจแล้วก็ทุกๆคนก็คงจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าธุรกิจทุกคนก็คงมีปัญหาเยอะ
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็ชีวิตกลับมาเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ก็ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะนะเพราะพี่ยังไม่ได้ได้ได้จากคำเจ้าหน้าที่ของกรมไฟฟ้าว่าเออไฟมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเรายังไม่รู้ก็คือว่าปกติเราก็ตื่นมาเช้ามาแล้วก็ต้องรีบรีบรีบทำงานถ้าไฟไม่มา
อืม
เราก็ต้องสู้
อ่า
มาไม่มาเราก็ต้องสู้อ่ะ
ต้องสู้เนาะคือตอนนี้พี่ยังไม่แน่ใจผมรายงานให้พี่แล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมทราบเลยนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่กฟผ.
ค่ะ
ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าตอนนี้ไฟกลับมาใช้ได้เป็นปกติแล้วแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของรถปั่นไฟเนี่ยส่งกำลังมาเพิ่มด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะให้รองรับเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะด้วย
ค่ะ
อ้าวก็เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างกลับมาฟื้นฟูโดยเร็วแล้วกันนะครับ
จุขอบคุณมากเพราะว่ามีต่างชาติเขาถามเหมือนกันเมื่อคืนนี้ว่าอีกกี่วันไฟจะติดพี่บอกพี่ให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอันนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายืนยันแล้วก็หวังว่า เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ
ขอบคุณมาก
อ่าหลังจากนี้ก็หวังว่าจะไม่มีไม่มีอะไรผิดพลาดขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเนี่ยนะครับเป็นสภาพชีวิตที่กลับมาเป็นปกตินะครับของชาวเกาะ samui ในเช้าวันนี้ครับ